นี่นาย ดูนี่สิ เอ๋ ชิป ทำไรอ่ะ ชิป ฮะ มนุษย์หายไปแล้ว อืม เอ๊ะ ชิง มนุษย์หายไปไหนนะ เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไว้เจอกันนะ อ่านหนังสือต่อดีกว่า หนังสือนี้เรื่องอะไรนะ R18 บวก เฮ้ สงสัยคงตาฝาด บ้าอะไรวะเนี่ย มาเล่นไพ่กันไหม แต่มันต้องเล่นด้วยกัน3คนนะ ไปชวนดร.เคมาดีกว่า หืม เล่นไพ่กันไหม ไม่อะ มีงานอยู่ <sighs> ฮ่า โอเค ฮะ ดีใจที่สุดเลย ฮ่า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 